โอเค คราวนี้ก็คือตัวสุดท้ายนะครับของเนื้อหาก็คือจะเป็นเรื่องของบันไดนะครับ อย่างที่ว่าคือถ้านักศึกษา ไม่เข้าใจก็ไปลอง กลับไปดูวิดีโอแล้วก็ค่อยๆทำตามช้าๆนะครับ อย่างที่บอกว่ามันต้องทำแบบไปคู่กับทำตัวสามมิตินะครับ จะได้มีความเข้าใจนะครับ คราวนี้มันก็จะมาบันไดเนี่ย ก็คือจริงๆควรเขียนแบบก่อนอยู่แล้ว เพราะว่าการคิดเรื่องลูกตั้งลูกนอนอะไรเงี้ย แล้วก็เซตตำแหน่งให้ได้แน่ชัดเนี่ย ผมก็ทำหลายรอบเหมือนกันกว่าจะได้อย่างนี้นะครับ เริ่มแรกก็คือเรามาคิดจากไอ้ตอม่อนะครับเนี่ยตอม่อที่โผล่ขึ้นมา ซึ่ง ผมก็ยังไม่สามารถกำหนดได้ว่าตอม่อจริงๆอ่ะมันจะสูงขึ้นเท่าไหร่ได้นะครับ เพราะว่า ตรงนี้เรากำหนดว่าพื้นระดับแรกเรา1.20 เมตรนะครับ แล้ว โครงสร้างที่มารับตรงนี้ มันจะต้องมีพื้นคอนกรีตก่อนไม่งั้นแม่บันไดก็เหมือนอาการเอาพื้นเนี่ย มาวางพาดนะครับ พาดหัวพาดท้ายนะครับ ให้มันเดินขึ้นได้นะครับ เพราะฉะนั้นพอไอ้ตรงนี้ที่มันจะพาดลงมาที่ดินคือต้องจำได้ว่าบันไดเราเนี่ย เดี๋ยวนะครับ บันไดเราเนี่ยเราจะไปเขียนแบบขยายอยู่ที่ ตัวงานสถาปัตย์นะครับ นี่รูปแบบบันไดเราเป็นอย่างนี้นะครับเนี่ยบันไดเห็นไหมว่าแบบจะค่อนข้างซับซ้อนนะครับ วิธีคิดความสูงลูกตั้งอะไรก็ตามที่เราคิดตามที่เรา สอนกันในห้องนะครับ อันนี้ก็คือเสาแนวกริดเสาที่มันขึ้นนะครับ บันไดนะครับมี 6 ลูกนอน 7 ลูกตั้งนะครับ คราวนี้อย่างที่บอกว่าสมมุติแนวบันไดตัวนี้ มันบันไดเนี่ยมันขึ้นมันวางอยู่มันถ่ายน้ำหนักลงที่คานนะพูดง่ายๆนะครับ บันไดก็คือพื้นถ่ายน้ำหนักลงที่คาน ซึ่งคานนี้คือตัวแรกก็คือฝากเข้าที่พื้นนี้ ตัวที่2ฝากเข้าพื้นนี้ พอบันไดของฝั่งนี้ก็คือแม่บันไดตัวนี้ฝากเข้าที่พื้นนี้ ตัวที่2เนี่ยมันจะไปจิ้มลงดินลอยอยู่ไม่ได้นะครับ เพราะฉะนั้นมันก็ต้องมีพื้นคอนกรีตตัวนี้นะครับ เราก็มาดู section เนี่ยพื้นตัวนี้ก็หล่ออย่างเงี้ยนะครับ แล้วก็ไอ้พื้นตัวนี้ถ่ายน้ำหนักลงดินก็เรียกว่า slab on ground นะครับเนี่ยแม่บันไดก็อยู่อย่างนี้ ตัวแรกก็ฝากเข้าที่พื้นตัวนี้กับตัวที่2ฝากเข้าพื้นนี้นะครับ เพราะฉะนั้น ผมใช้แม่บันไดแล้วผมก็ใช้วิธี ตัดตัว พุกไม้เป็นรูปสามเหลี่ยม เพื่อเอามารับตัวลูกนอนตัวนี้นะครับ กับลูกตั้ง ลูกตั้งก็อย่างที่ทราบ มันไม่จำเป็นต้องมีก็ได้นะครับ เพราะว่าลูกตั้งมีหน้าที่แค่ปิดบังให้มันดูสวยงามนะครับเนี่ยประมาณนี้นะครับ คราวนี้มันก็จะเลยมาสำคัญก็คือ พอเราคิดเรื่องระยะได้ เพราะฉะนั้นระยะที่ความต่างของระดับเนี่ยมันไม่ใช่อยู่ที่เมตร20มันอยู่ที่เมตร10เพราะพื้นตัวนี้เรายกมา10 เซนก็เลยเหลือเมตร10นะครับ แล้วเราก็สมมุติคิดคร่าวๆ 1.1 หารด้วยจุด 175ถูกไหมครับระยะขึ้นที่เหมาะสมเพราะฉะนั้นเราจะได้6ลูกตั้งใช่ไหมครับคราวนี้ไอ้6ลูกตั้งเนี่ยมันก็จะทำให้ ระยะเนี่ยมันค่อนข้างสูง เราก็เปลี่ยนเป็น7ลูกตั้งเอาตามนี้นะครับ7ลูกตั้งเพราะฉะนั้นเมื่อกี้มันคือ 1.1 หารด้วย7ลูกตั้งก็คือจะได้ 0.157 เพราะฉะนั้นไอ้ 0.157 เนี่ยเราเอาแค่3ทศนิยมนะครับ 0.157 ตัวนี้ก็คือ ความสูงลูกตั้งตัวนี้ของเราซึ่งเราจะได้7ลูกตั้งนะครับ6ลูกนอนไอ้เลขตัวนี้ก็คือเลขลูกนอนนะครับมี7ลูกตั้งเนี่ย4บวก3ก็จะเป็น7ลูกตั้งนะครับก็คือ ลูกตั้งแต่ละขั้นก็คือ 0.157 นี่คูณกัน4คูณ 0.157 จะได้ระยะตรงนี้เท่านี้ ระยะตรงนี้ก็ 0.471 บวกอีก10เซนแต่เนื่องจากมันมีทศนิยมเหมือนตัวเนี้ยปึ๊บปึ๊บปึ๊บเพราะฉะนั้นมันจะมี error บ้างเล็กน้อยนะครับ ก็ไม่เป็นไรเราก็เอาคร่าวๆคือ 0.471 คูณบวกกับอีก10เพราะฉะนั้นเราก็จะได้พื้นชานพักตัวนี้คือประมาณ 0.571 นะครับปึ๊บ571เนี่ยเนื่องจากมันเป็นพื้นแค่ชานพักนะครับเราก็เลยใช้ตรงแค่2นิ้วคูณ6ปกติแต่คานเนี่ยเราก็ใช้2นิ้วคูณ6เพราะว่ามันระยะไม่เยอะนะครับเพราะฉะนั้น พื้นเนี่ย1นิ้วคูณ4เหมือนเดิมเพราะฉะนั้นถ้าเราจะไปคิดถึงหัวเสาตัวนี้ก็หักลบไปเรื่อยๆอย่างเช่น เมื่อกี้ 0.571 นะ สมมุตินะครับ 0.571 ผมลบพื้นด้วย 0.025 ก่อนนะพื้นหนา1นิ้ว ลบด้วย ตรงกับคานอีก30เซนถูกไหม เพราะฉะนั้นไอ้หัวตรงนี้ก็เลยอยู่ที่ 0.246 นี่ หัวต่อหม้อตรงนี้นะครับ 0.246 นะครับแล้วก็บากไปปุ๊บมันก็เลยได้ตัวนี้เพราะฉะนั้นเราก็ลองไปดูผมคิดว่ามันอาจจะไม่ได้เท่านั้นเพราะว่าเริ่มแรกก็คือผมมีที่ผมยกพื้นดินขึ้นมาด้วยเพื่อให้มันเส้นมันไม่บังกันเห็นไหมครับมันก็เลยกลายเป็น19เซนแต่ถ้าคำนวณจริงๆเนี่ยก็คือ จุดอะไรนะ นั่นน่ะ2 20% ที่ว่านะครับอันนี้ก็ไม่เป็นไรนะครับ คราวนี้เนี่ย เริ่มแรกผมก็เลยบอกว่าหลักการทำพื้นนะครับพื้นชานพัก นะครับก็จะเหมือนพื้น ทั่วไปเลยเราก็ตั้งเสาขึ้นมานะครับอันนี้เป็นบากนี้ปุ๊บ นะครับจริงๆตัวหัวเสานี่ก็ต้องมี อะไรนะโบลต์ตัวนี้ยึดเหมือนกันนะอันนี้ลืมไปเหมือนกันนะครับคราวนี้ ตัวนี้ผมใช้ตัวคานสมมุติผมวางคานก่อนคานตัวนี้ผมก็ใช้โบลต์ยึดเหมือนกันเห็นไหมครับก็จะร้อยน็อตอย่างนี้นะครับ bolt and nut เหมือนกันแล้วก็ผมก็วางตรงเนี่ยระยะมันไม่เยอะมากเพราะชานพักมันมีอย่างนี้ด้วยนะกฎหมายอาคารก็คือถ้า ถ้า flight เขาเรียกว่า flight นะครับขาขึ้นขาอะไรเงี้ยกว้างเท่าไหร่ชานพักก็ต้องกว้างเท่านั้นนะไม่ใช่อยู่ดีชานพักไปเล็กลงไม่ได้นะครับอย่างเช่นอันนี้ชานพักถ้าจะไม่ผิดคือ1เมตรนะครับ1เมตรอยู่ตรงนี้ นะครับนี่1เมตรเคลียร์ในนะครับว่าเขาเวลาบันไดเขาต้องดูที่เคลียร์ในนะครับ ถ้ามีอะไรยื่นเข้ามาก็ต้องหักลบไป1เมตรเพราะฉะนั้นตัวนี้ก็คือคร่าวๆก็คือเมตรคูณเมตรนะครับ เพราะฉะนั้นผมก็ใส่ไปเลยเพราะฉะนั้นพอคิดถึงริมนอกถึงริมนอกก็ต้องเป็นเมตร20นะครับคร่าวๆ เข้าใจว่าจะได้ไหมก็ต้องลองดู นี่เมตร20นะครับเมตร20ปุ๊บ แต่ว่ามันก็จะมีพวก detail ว่าอ๋อขอบพื้นเนี่ย ยื่นออกมา ขอบพื้นปลายเนี่ยยื่นออกมาให้มันกลายเป็นตัวจมูกบันไดตัวขั้นนี้ นี่ขั้นตรงนี้นี่นะครับผมก็เลยยื่นออกมาเป็นไม้พื้นไปเลยนะครับไม่ได้ทำเป็นคิ้วเพราะถ้าคิ้วนานๆเข้าคุณเหยียบไปปุ๊บคิ้วมันก็จะหลุดได้นะครับเพราะฉะนั้นก็เอาเป็นแผ่นไม้ตัวนี้เลยเนี่ยเป็นแผ่นเดียวกันยื่นออกมาเลยนะครับ โอเคก็คือประมาณนี้นะครับก็มีตรงมีคานเหมือนเดิมเลยนะครับเพียงแต่ระยะที่คุณจะใส่เนี่ยเท่าไหร่คุณก็ต้องไป เช็คจากแปลนตัวนี้แหละเนี่ยเห็นไหมครับผมถึงว่ามันต้องเช็คจากแปลนวัดมาจากขอบนี้เข้ามา 0.75 แล้วเป็น พื้นตัวนี้ใส่นะครับอะไรเงี้ยนะครับเส้นประที่เราเห็นนี่คือหน้าขั้นนะครับก็คือหน้าของลูกตั้งนะครับคือระยะจากนี้ถึงนี้เนี่ยคือระยะจมูกบันไดพูดง่ายๆเนี่ยสมมุติเราดูตรงนี้เนี่ยคือระยะจมูกบันได นี่คือจมูกบันไดเสร็จแล้วตัว ลูกนอนมันนะครับมาดูแบบขยายมันมีไหมไม่มีแบบขยายเนาะ ก็ตัวลูกขั้นมันก็คือจะหดเข้าไป เนี่ยเข้าไปเนี่ยเพราะว่าจากตรงนี้เขาเรียกว่าจมูกบันไดแล้วอันนี้มีใส่คิ้วไม้ตรงนี้เพื่ออะไร เนื่องจากบันไดไม้เนี่ยเจ้าตัวไม้นี้กับไม้เนี่ยมันจะมีการหดขยายต่างกันเพราะฉะนั้นนานๆเข้าเดี๋ยวมันจะเห็นรอยแยกตรงนี้นะครับ รอยแยกแล้วก็แบบมองเห็นแสงสมมุติเราเดินขึ้นเนี่ยเราจะเห็นว่าไม้มัน ห่างออกจากกันเพราะฉะนั้นการใส่คิ้วไม้ตัวนี้เข้าไปเนี่ยจะช่วยเก็บขอบตัวนี้ทำให้เรียบร้อยงานเรียบร้อยนะครับโดยเฉพาะอันนี้บันไดอยู่ภายนอกโอกาสยืดหดขยายตัวมีเยอะนะครับ นะครับส่วนสเปคอะไรก็ตามนี้เราก็มาดูนะครับพอเราได้ระยะนี้เมื่อกี้เราบอก40เท่าไหร่เซนนะ 7.5 75 เซนใช่ไหมครับเสร็จ ตัวต่อมาที่เราจะวางก็คือเดี๋ยวผมวางเทพื้นคอนกรีตตัวนี้ก่อนนะครับ เทพื้นคอนกรีตตัวข้างล่างก่อน นะครับมันก็ พื้นตัวนี้แต่ผมเทเข้าไปถึงข้างในด้วยนะครับเพื่อซึ่งถามว่าจริงๆเป็นไปได้ไหมก็คงยากเพราะว่าคุณจะปูกระเบื้องเข้าไปข้างในเนี้ยยากมากนะครับแต่ผมก็ปูผมก็ทำเข้าไปให้มันเรียบร้อยเฉยๆ นะครับอ่ะ โอเค พื้นบันไดเสร็จคราวนี้ผมก็จะ วาง แม่บันไดนะครับ วางแม่บันไดก่อนนะครับปึ๊บแม่บันไดก็คือไม้2นิ้วคูณ8นี่แหละนะครับเอามาเอียงยึดซึ่งมันก็จะวิ่งเข้าหาเสาอยู่แล้วข้างล่างเนี่ยวิ่งเข้าหาเสา นะครับฝั่งข้างบน ถ้าพอเช็คระยะแล้วที่กดลงมาตรงนี้ปึ๊บใช่ไหมครับ เราได้ตัวบันไดตัวลูกอะไรนะ ลูกตั้งมันอยู่ที่ 15.7 เซนใช่ไหมครับก็ต้องบวกเจ้าความ ระยะของความหนาลูกนอนเข้าไปด้วยแล้วก็ถึงจะได้ระยะตรงพุกไม้ตัวนี้แล้วเจ้านี่ก็จะไปยึดเข้ากับ บางทีมันอาจจะไปยึดเข้ากับคานบางทีมันอาจจะไปยึดเข้ากับตรงนะครับแล้วแต่ว่า ทิศของไม้ตัวนี้กับบันไดเนี่ยไปยังไงสมมุติถ้าเกิดคุณทำบันไดไปทางนี้ นะครับแม่บันไดคุณอาจจะไปยึดกับ ตัวตรงนี้เลยก็ได้ไม่มีคานนะครับหรือเราอาจจะต้องเสริมคาน ทางนี้เพื่อเอาแม่บันไดวิ่งเข้าไปชนไม่งั้นแม่บันไดตรงนี้จะวิ่งเข้าไปลึกมากอะไรเงี้ยก็อาจจะทำให้มันยื่นยาวเกินไปนะครับถ้าอย่างนี้ มันก็จะง่ายขึ้นมันก็จะวิ่งเข้าไปชนกับคานก็จะทำงานง่ายนะครับถ่ายน้ำหนักง่ายด้วย นะครับ เสร็จแล้วผมก็มีพุกไม้รูปสามเหลี่ยมนี้เช็คไปปึ๊บปึ๊บมี3ขั้นอันนี้ถูกต้องฝั่งนี้มันก็ถ่ายลงที่พื้นคอนกรีตนี้อยู่แล้วแล้วก็เอาพุกไม้นี้ใส่ นะครับคราวนี้สิ่งต่อมาที่เราจะทำก็คือวางลูกนอนลูกนอนก็คือเทรดตัวนี้นะครับนี่ ผมก็เอาลูกนอนวาง2นิ้วคูณ10มั้ง2นิ้วคูณเท่าไหร่12 1นิ้วครึ่งคูณ12นะครับ ก็วางนะครับปึ๊บเนี่ย แล้วก็ผมก็มีการบากตรงนี้เห็นไหมครับบากตรงนี้เพื่อที่จะให้เอา นี่นะครับเอาตัว ลูกตั้งเนี่ยวางเข้าไปเพื่อก็อย่างที่บอกก็คือเป็นเรื่องของการเก็บรายละเอียดไม่ให้ไม้มันหดตัวแล้วก็มองไม่สวยงามนะครับเพราะฉะนั้นก็คือบากตัวนี้เข้าไป นะครับเนี่ยปึ๊บเดี๋ยวเอาลูกตั้งมาก็จะมาใส่ตรงนี้นะครับส่วนปลายนี่ก็เป็นจมูกบันไดก็เพลส่วนอันนี้นี่ที่บากหลบไปก็คือหลบเสา เสาบันไดเสาราวระเบียงนะครับอันนี้ก็ไม่มีอะไรนี่ก็วางเห็นไหมครับก็บาก นะครับโอเคคราวนี้ อย่างที่บอกเนี่ยจริงๆนี่คือใช้งานได้แล้วถูกไหมครับเพราะฉะนั้นก็ไอ้ riser หรือลูกตั้งเนี่ยมันก็ไม่มีความจำเป็นแต่ถ้าเราใส่ก็คือเพื่อความเรียบร้อย นะครับอย่างเช่นนี้เราก็ปิดมันก็เป็นแค่เหมือนไม้บังขั้นนะครับมันก็ใส่ข้อนี้แล้วก็อย่างที่บอกก็คือใส่คิ้วไม้ตัวนี้เข้าไปด้วยอันนี้มันก็จะวางบนนี้เสาะเข้าไปนะครับส่วนใหญ่ผมก็เสาะประมาณเซนหนึ่งนะครับ แล้วก็ใส่คิ้วไม้เห็นไหมครับมันก็จะดูเรียบร้อยเวลาถึงเวลาถ้าไอ้ไม้ตัวนี้มันหดตัวใช่ไหมครับมันมีรอยแยกไอ้คิ้วตัวนี้ก็จะยังบังอยู่ นะครับเนี่ยมองเข้าไปปุ๊บมันก็จะเรียบร้อยอยู่นะครับ เป็น detail ที่เราก็จำไว้เวลาเราทำงานนะครับ นะครับเสร็จแล้วจากนั้นมันจะขึ้น มันก็ไม่ปลอดภัยใช่ไหมครับเราก็ต้องมีตัว ราวระเบียงเสา บันไดกับราวระเบียงก็อาจจะคนละรูปแบบได้นะครับแต่ถ้าใช้ดีเนี่ยส่วนใหญ่ราวระเบียงกับราวบันไดเนี่ยจะล้อกันไปนะครับ จะมีหน้าตาเหมือนกันนะครับ เดี๋ยวนะครับขอหาตัวนี้ก่อนเริ่มแรกก็คือเราก็ตั้งเสาบันไดผมทำของบันไดก่อนเนาะเพราะนั้นบันไดก็มันก็จะอยู่ที่หัวมุมเนี่ยนะครับ เนี่ยบันไดส่วนใหญ่ก็ detail เป็นยังไงก็ detail ก็เราก็ต้องเขียนแบบ detail ออกมานะครับเนี่ยราวระเบียงและราวบันไดก็คือใช้เหมือนกันนะครับแล้วก็เอาไปกลึงก็คือเข้าเครื่องโน่นนี่นั่น นะครับ ระยะตัวที่จับตัวนี้ส่วนใหญ่ไม่เกิน5เซนนะครับ สมัยก่อนมันอาจจะเป็นราวระเบียงราวแบบ ใหญ่4นิ้วนะครับซึ่ง มันจะจับไม่ได้รอบมันจะไม่ค่อยใช้งานไม่ค่อย work นะครับส่วนในนี้ ราวบันไดเขาก็จะราวระเบียงหรือราวบันไดเขายกสูงจากพื้นนะครับ15เซน10เซนแล้วแต่ นะครับเพื่อการระบายน้ำนะครับลูกกรงนี้ก็ป้องกันความปลอดภัยนะครับถ้าเป็นบ้านผู้ใหญ่อาจจะไม่จำเป็นเป็นกระจกเป็นอะไรก็ว่าไปนะครับ ในที่นี้เราใช้ไม้ทั้งหมดนะครับเราก็ใช้ไม้ปุ๊บ คราวนี้พอเราตั้งเสาเสร็จใช่ไหมครับส่วนใหญ่ก็จะอยู่ที่ปลายบันไดอย่างนี้นะครับปลายเนี้ยอันนี้ก็มาอยู่นี้อันนี้เราก็มีหลายวิธีนะครับเราอาจจะใช้วิธีราวเข้ามายิงเข้าที่ เขาเรียกอะไรนะผนังก่ออิฐก็ได้แต่มันก็จะไม่ดีเพราะผนังก่ออิฐกับไม้ก็อย่างที่บอกยืดหดขยายตัวนะครับเพราะฉะนั้นก็ตั้งราวที่ปลายอย่างนี้ไว้นะครับคราวนี้เราก็ใส่ราวบันไดนี่ราวบันไดก็คือมีตัวราวบนก็ซ่อนร่องสวยๆหน่อยเพราะเราต้องจับใช่ไหมครับแล้วก็ตรงนี้จะได้เอานิ้วเข้าไปได้ส่วนตัวนี้ก็คือลูกกรงนะครับอันนี้สูงจากพื้นประมาณ15เซนก็ว่าไปก็ทำไปปุ๊บตัวบนเห็นไหมครับมันก็ต้องมาเข้าเชื่อมกับเสา เสาราวระเบียงนะครับเสาระเบียงนี่ เสาระเบียงตรงนี้ก็มีเสาตรงนี้ก็ต้องดูระยะอย่างเช่น อันนี้ระยะผมนี่ประมาณ2เมตรนะครับเพราะฉะนั้น2เมตรเนี่ยแล้วผมใช้ไม้ตั้ง4นิ้วเพราะฉะนั้นมัน แอ่นยากนะครับเพราะฉะนั้นผมก็เลย ไม่มีเสากลางนะครับบางคนเขาอาจจะคิดว่าให้ตั้งเสากลางอีกก็จะปลอดภัยกว่า นะครับแต่เราอยากให้มันดูโล่งๆนะครับแล้วเราก็เลยใช้ไม้ใหญ่ตรงนี้แต่ว่าถามว่าสมมุติคุณจะขึ้นมานั่งบนราวระเบียงอะไรเงี้ยอาจจะพังเนาะ นะครับอันนี้ก็มีเสาตรงนี้ก็อย่างที่บอกเราก็จะทำให้มัน stand alone ไม่ไปยึดกับผนังนะครับก็อยู่ห่างกันอย่างนี้ นะครับฝั่งนู้นก็เหมือนกันนะฝั่งนี้ก็เหมือนกันเนี่ยเห็นไหมครับเราก็ไม่ได้เอาราวระเบียงเข้าไปยึดกับผนังนะครับก็มีอย่างนี้ นะครับเสร็จแล้วเราก็ค่อยทำตัว ราวระเบียงเนี่ยนะครับราวระเบียงก็คือปกติเขาก็ทำราวระเบียงก่อนราวบนราวล่างนะครับแล้วก็ค่อยใส่ลูกกรงนะครับนี่ก็จะคือเรียบร้อยนะครับลูกกรงอันนี้ก็ตามแต่ที่เราออกแบบนะครับ เดี๋ยว ผมอาจจะต้องปรับตัวพื้นนี่ไม่ให้มันกินไป จะได้เหมือนในแบบก็จะง่ายกว่านะครับตัวบันไดก็ประมาณนี้สิ่งสำคัญของมันก็คือ เขียนแบบก่อนนะครับเขียนแบบตัวนี้ให้ได้เสร็จแล้วถึงเวลาเนี่ยคุณอาจจะมาต้องมาเขียนเป็นแบบร่างอยู่บนนี้เพราะผมอะขึ้นหลายครั้งมากมันไม่ลงตัวเพราะฉะนั้นผมใช้วิธีมาขึ้น2มิติ เป็นเพลนบนนี้เสร็จแล้วค่อย extrude จากนี้ไปทั้ง2ด้านนะครับมันทำให้ งานมันลงตัวมากกว่านะครับนี่บันไดผมก็ใช้เวลาทำ นานเหมือนกันเพราะฉะนั้นเราลองดูนะครับเพราะว่าถ้าเราเคลียร์แบบบันไดได้ก็จะ โอเคนะครับคือบ้านเนี่ยสิ่งที่ยากคือหลังคากับบันได เนาะ ก็ประมาณนั้นนะครับสำหรับวันนี้ก็โอเคแค่นี้ครับ